สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมแล้วนะครับตี๋เพชรยนต์นะครับหรือในช่องรถมือ2คัดพิเศษการันตีบายตี๋นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ โตโยต้าวีออส นะครับ 1.5e นะครับหรือว่าเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดรอบคันกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเริ่มมาที่จุดแรกกันก่อนเลยนะครับ ไฟตัวนี้นะครับยังให้มันเป็นไฟธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ ดูกันชนหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ หากใครนะครับกำลังมองหารถนะครับอีโคคาร์นะครับ ขนาดที่ไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับ เดี๋ยวลองดูในส่วนของเรื่องล้อ แม็กกับยางกันนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นแม็กขอบ15นะครับ ยางปีนี้เป็นปีใหม่นะครับ ยางปี 2020 นะครับ ก็ยังขับได้อีกหลายปีครับลูกค้า ดอกยางยังอยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับอยู่ตรงกระจกมองข้างเลย นะครับ ดูราคากันนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ ตกเฉลี่ยผ่อนต่อเดือนเนี่ยเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับราคา ดูนะครับ กระจกรถนะครับถ้าต้องรถจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่นะครับเราต้องดู ว่า กระจกเนี่ยมีตัวหนังสือของโตโยต้าอยู่ครบไหมนะครับแต่ของ เพชรยนต์นะครับจะมีครบทุกคันนะครับนั่นหมายความว่ารถนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ชนหนักตกน้ำจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะครับ หากใครนะครับกำลังมองหานะครับติดต่อที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ061นะครับ1936264นะครับการันตีบายตี๋นะครับ นี่ครับเป็นตัว E บอกไว้เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดชมรายละเอียดรอบคันเสร็จแล้วผมจะพาเข้าไปชมภายในกันนะครับ เราคัดพิเศษให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับดูทุกซอกทุกมุม ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ หากใครนะครับกังวลนะครับมีในเรื่องของการติดเครดิตบูโรนะครับลองโทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับ มันยังพอมีแนวทางแก้ไขนะครับอาจจะเป็นเพิ่มเงินดาวน์นะครับหรือว่าออกเป็นชื่อคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ หรืออาจจริงๆแล้วลูกค้ากังวลเองหรืออาจจริงๆอาจจะไม่ได้ติดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม รายละเอียดข้างในนะครับ ของเจ้าโตโยต้าวีออสนะครับ รถปี 2017 นะครับถือว่ายังไม่เก่านะครับ ไมล์อยู่ที่แสนต้นๆนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับระหว่างเลขไมล์กับปีรถนะครับส่วนเฉลี่ยต่อปี ขี่ประมาณปีละ 20,000 กว่าโลครับลูกค้า จะไม่ได้ถือว่า ใช้งานเยอะมากนะครับถือว่าพอดี เกียร์เป็นแบบปรับนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับพูดถึงแอร์นะครับ เป็นแบบปรับ ธรรมดาปกตินะครับ คนสูง180นั่งสบายครับเพราะว่าผมก็สูง180เช่นกัน เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบรกมือครับ ดูรายละเอียดตัวรถครับ ที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับคือรถเนี่ยต้องไม่เคยเกิดการชนหนักมานะครับน็อตทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังต้องอยู่ครบนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญขององค์ประกอบรถมือสองเลยนะครับ ทำไมเราถึงกล้าการันตีให้ลูกค้านะครับ ดูครับ เม็ดอาร์คต้องเรียงสวยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเม็ดอาร์คไม่เรียงสวยอย่างนี้ พิจารณาใหม่ได้เลยนะครับ และคันนี้เป็นสีดำนะครับซึ่งสีดำเนี่ยหาได้ยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูในเรื่องของห้องผู้โดยสารครับ ห้องผู้โดยสารก็กว้างนะครับนั่งข้างหลัง3คนเนี่ยสบายๆเลย5ที่นั่งครับ คนขับ1แล้วก็ข้างข้างคนขับอีก1คนข้างหลัง3คนถือว่าไม่อึดอัดเลยนะครับ หากลูกค้าอยากมาดูรถคันจริงนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับที่เสรีไทย68นะครับเขตมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่เก็บสัมภาระ ที่เก็บสัมภาระนะครับกว้างมากนะครับ กระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้ประมาณ2-3 ลูกกับลูกค้าสบายๆเลย นะครับ เดี๋ยวจะแวะไปดูในของตัวเครื่องกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าดูรายละเอียดกันเลยครับ ของเรานะครับไม่ได้มีให้ลูกค้าเลือกแค่ 10-20 คันนะครับเรามีเป็น30-40 คันนะครับลูกค้าลองดูนะครับ ไม่ถูกใจคันนี้ก็ยังมีคันอื่นนะครับหรืออยากให้ผมมารีวิวคันไหนนะครับ โทรบอกผมได้เลยนะครับหรือเข้ามาหาผมได้เลยครับ ดูนะครับ รายละเอียดของรถนะครับ ห้องตัวเครื่อง ดูเม็ดอาร์คนะครับ ดูครับ สำคัญมากๆนะครับ ตรงนี้ ถ้าจะซื้อรถนะครับ นี่ครับสองฝั่ง ต้องเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ครับ รถแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ที่ผมมาแนะนำนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ เป็น Toyota นะครับ Vios นะครับ 1.5e นะครับ ราคา 379,000 บาทนะครับ ผ่อนต่อเดือนนะครับ ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ สามารถอันนี้คือในกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับ หรือลูกค้าที่มีเงินดาวน์มาวางนะครับ ก็อาจจะผ่อนอีกราคาหนึ่งแล้วแต่นะครับ หรือถ้าไม่ถูกใจคันนี้ยังมีคันอื่นๆให้ลูกค้าเลือกนะครับ หากสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรผมนะครับ 0611936264 นะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ ผมจะมารีวิวเป็นรถคันไหนนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ